นายทวี ไกรคุปต์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมบิดาของนางสาวปรีนาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐบอกถึงกรณีที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วบอกว่าพยายามสร้างกระแสการเลือกตั้งครั้งหน้าชนะถล่มทลายแบบแลนด์สไลด์เช่นรัฐบาลพรรคเดียวเหมือนพรรคไทยรักไทยจากประสบการณ์ทางการเมืองอันยาวนานขอฟันธงได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะนายกทักษิณเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จมีความจำดีและจำได้นานมีวิสัยทัศน์กว้างไกลแตกต่างกับนายแพทย์ชลน่านอย่างสิ้นเชิง ส่วนการที่แถลงข่าวว่าสสภาคกลางมี90กว่าคนการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เกิน50คนเหมือนยุคไทยรักไทยนั้นขอเรียนในฐานะเคยเป็นสสภาคกลางมายาวนานว่าคนภาคกลางส่วนใหญ่จะเลือกสสพรรครัฐบาลเพราะเห็นว่าเป็นสสพรรครัฐบาลสามารถสนองความต้องการของประชาชนและพัฒนาพื้นที่จังหวัดได้ดีกว่าสสพรรคฝ่ายค้าน ผมจึงขอฟันธงว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเขียนชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีไว้ข้างฝาบ้านได้เลยและท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีครบ8ปีตามรัฐธรรมนูญนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2562 ถึงเดือนกรกฎาคม 2570 และรัฐบาลนี้จะอยู่ครบเทอมไม่มีการยุบสภาจะเป็นไปตามที่ผมฟันธงหรือไม่คงไม่นานเกินรอได้รู้กัน